เป็นอะไรนักหนาคะวาสนาไม่ถามจริงๆเธอหน้าเนี่ยจะต้องอมทุกข์ตลอดเวลาเลยใช่ไหม มานี่
คุณยิงนัด
ไปแล้ว
ยิงนัด
ได้ยินไหม มันหอนหรือเปล่าล่ะ
เปิดประตูลงมาแล้วเข้า
ใครคะ
เราเอง
ตำรวจหรือเปล่าแม่เราอะใครอะคะ
ชู
ถูบ้านเลยสิกูไม่แม่
มี
กูไม่แม่ใคร
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็เปิดประตูก่อนตอนนี้เอามาทนายมาที่บ้านแล้ว
โอ๊ย
เปิดประตูเดี๋ยวนี้เลย
แล้ว
เปิดประตูเดี๋ยวนี้เลย
เข้ามาเลยค่ะ
เปิดประตู
ประตูอัตโนมัติค่ะ
พังมันพัง ช็อตอยู่นะแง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 
ตอนนี้เปิดไม่ได้แล้วค่ะ
แต่ก็ประตูจะ
แย่ค่ะ
เปิดมาแล้วเราเข้าเปิดเลย
นิ่ง
เข้ามาเลย
ไม่เอาโผไม่ต้องเข้าเหรอเปิดประตู
เออ ยืนรอ กดกิ่งเรียก
เอา
หนา
สิ่งบ้านมึงมีเสียงเงี้ย
นิดนึงสักนิดนึง
มาสนามไม่เปิดประตูลูกไป ไปลูกเปิดประตูให้แม่ที เฮ้ย
เฮ้ยหมา โอ้ยลงไปหมา
โอ้
หมาหน่อยนะพี่เดียว
เออ ฮะ อะไรนะ หมาอะไร
หมาหน่อย
หมาพันธุ์อะไรอ่ะ
อืม
ท่าทางดุไม่ใช่น้อยเนี่ยได้พันธุ์อะไรอ่ะ
ชิวาว่า
จะกลัวทำไมเนี่ย
เจ้า เออ
เราอัศนัยเองไม่ต้องกลัวทำตัวตามสบายเลย
จะจะคือว่าเออคือว่า คือว่าเกิดเรื่องมันเป็นอย่างนี้ไหมคะเราเราต้องของฉันดีใช่ไหมคะคือว่าของฉันไม่เอาทองมาแต่ไอ้นางไม่นำเอาทองให้ของฉันแล้วของฉันจะมาทำความผิดได้ยังไงเราต้องมาของฉันก่อนไปตัวต้องพยานที่ดีก่อนว่าใครผิดใครถูกจะมาจับมัน
อ่ะ
แล้ว ป่า
เหลืออีกนิดนึง คุณหญิงอ่ะ จะรีบพูดไปไหนยังไม่ทันถามเลยหายใจทางไหนเนี่ย
โอ๊ย ฉัน ตกใจไหมคะ
อ๋อตกใจ
พี่คะคนใส่ของไม่ค่อยดีเลย โอ้ย
ใจเย็นก่อนนะ
พี่คะพระองค์
เราจะในแหละจะมาคุยด้วยดีๆเราคุยกันด้วยเหตุด้วยผล
พี่คะพระองค์
ท้องอยู่ไหน
มาทางนี้ไงพี่
อ้าว นี่ใช่ทองในท้องพระคลังหลวงหรือเปล่า
เออ ใช่หีบใช่หีบนี่ไหมอ่ะ
ใช่หรือเปล่า คุณคุณ มันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน
คือว่า
คุณหญิงหนอด
นะ
คุณหญิงหนอดนี่มันจะมากไปแล้วนะ
คือว่า
ขนุนจับหญิงหนอดเป็นมหาชีวิตเลย
ไม่อยาก
ขโมยทองในท้องพระคลังหลวง
เดี๋ยวก่อน พ่อขนุนพ่อขนุนฟังฉันก่อนนะ พระองค์เป็นแค่คือว่า มันมี คนเอามาให้ผมฉันผมฉันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วถ้าผมจะโดนจับไปเนี่ยลูกสาวของฉันเนี่ยก็ต้องอยู่คนเดียว
อ่ะ มีลูกสาว มีลูกสาวแล้ว
จ้า
ถามจริงมีลูกกี่คนเนี่ย
มีสองคนปาหนันกับวาสนา
อ๋อ แต่ไม่มีไม่มีเหลือไง
ไม่มีแล้วมีแค่สองคนนี้
อ๋อ แต่ผู้หญิงเนี่ยลูกสาว ไหนไหนไหนมาดูหน้าหน่อยสิ
วาสนา ไหว้เจ้าลูก ขอบคุณไหมคะ
ตายแล้วแม่คุณ
จ้ะ
สวยติดพ่อใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย แม่
โอ้โหดูสิ ลูกสาวกับแม่นี่สวยไม่ทิ้งกันเลย
จ้ะคือว่า
ผู้หญิง
วาสนาที่น้อยเนี่ย ยังเป็นสาวบริสุทธิ์อยู่ก็ห่วงลูก
แม่ยังวัยรุ่นอยู่เลยลูกก็โตเป็นสาวแล้ว
นะ
นะ
ชมใช่ไหม
<laughs> ชมไงบอกว่ายังมีลูกได้อีกเยอะเลย สามสี่คนเนี่ยสบาย
โอ้แย่แล้วแค่นี้ก็แย่แล้ว
นะ พองานหมดที่ออกเรือเลย
ว่าเอาเรื่องจริงมาพูด
พูดในเรื่องคุณหญิงก็
ฉันไม่ชอบเจ้าซะด้วย
ตอนนี้พ่อออกทะเลอยู่ใช่ไหมวาสนา
พ่อตาย
เอา เอาแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวทองหีบนี้นะเรายกให้คุณหญิงเลยละกัน
จริงเหรอพี่ครับ
จริงๆคุณหญิงนี่เอาไปใช้เลยเพราะว่าทองแค่หีบเดียวน่ะเราไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรอยู่แล้ว
พระองค์ดี
สบายใจได้นะสบายใจได้เลย
พระองค์ดีจริงๆเลยเงินทองไม่เคยเสียดาย
จ้ะ แล้ว คุณหญิงจะไม่อายเราบ้างเลยไงล่ะ
สีพระองค์พระองค์อยากจะได้อะไรเลยไหมคะบอกมาฉันมาเลยใช่ไหมลูก
ก็อยากได้ อยากได้วาสนาไปเป็นพระมเหสี อยู่ในเมืองหลวง ได้ไหม
พระองค์ อมทำไมเนี่ยไม่ต้องอม ฟัง
โอ้ โอ้ไม่ด้วย
เดี๋ยวไฟดูดละ
ขนุน น้ำขนุน
พ่อขนุน
น้ำขิงด้วย
พอกันเลย เห็นว่าใช้คนหญิงหน่อยเป็นคนยังไง อ้า เขาแค่รับรู้ว่ามันใช้ไปขายโลกเองเห็นแก่ทอง แค่ทองกับโลกแหละทำไมแกเลือกทองเลยคะคุณลาไปค่ะ
คุณหญิงนี่ทองเยอะจริง
เลยครับ คุณหญิงกับ
ไปเถอะวาสนาไม่ต้องกลัวนะไปอยู่ในเมืองสบายจะตาย คิ้วดกนะเนี่ยเราเนี่ย ไปจ้ะ
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
นะ